เกิดอิหยังขึ้นครับพี่น้อง กลุ่มใหญ่นะครับผม กลุ่มแฟนคลับบ้านคนมักม่วนหมอลำแสงทองฟินแลนด์ ตอนนี้เปลี่ยนชื่อแล้วครับ เปลี่ยนชื่อกลุ่มแล้วนะครับ เปลี่ยนล่าสุดเนี่ย เปลี่ยนมาเป็นชื่อหยังวะติ ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นบ้านคนมักม่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิกครับ เปลี่ยนจากชื่อเดิมที่เป็นบ้านคนมักม่วนหมอลำแสงทองฟินแลนด์ ตอนนี้นะครับ เปลี่ยนมาเป็นบ้านคนมักม่วนผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์โตเกียวมิวสิก พร้อมกับเปลี่ยนภาพหน้าปกแล้วด้วยนะครับ นี่อัปเดตล่าสุดนะครับผม นี่ เปลี่ยนชื่อกลุ่มแล้ว เปลี่ยนภาพ เปลี่ยนอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ กะในหน้าปกกะสิมีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มีน้องซิแกรม แล้วก็มีศิลปินของทางโตเกียวมิวสิกทั้งหมดเลย นี่ มีน้องนาริตะ น้องโตเกียวด้วย นี่นะครับผม แสดงว่ากลุ่มนี้ก็เป็นกลุ่มของทางโตเกียวมิวสิกแล้วนะครับ จากแต่ก่อนชื่อกลุ่มบ้านคนมักม่วนหมอลำแสงทองฟินแลนด์ สิมีคนอยู่ในกลุ่มนี่ประมาณ 53,000 คนครับ 53,000 คนถือว่าเป็นกลุ่มใหญ่มากเลยนะ มีแฟนคลับอยู่ในกลุ่ม 53,000 คน นี่แหละพี่น้องครับ ทางแอดมินเพิ่นก็ได้เปลี่ยนรูปเปลี่ยนชื่อกลุ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะมีแชร์คลิปของแม่นกเข้ามา แม่นกโตเกียวมิวสิกเข้ามา แชร์คลิปของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์เข้ามา ที่มื้อเช้านี่ที่เพิ่นนี่จอดนอนข้างทางนี่ครับ นี่จอดนอนข้างทางนี่ว่าสิ
สวัสดีครับผม
ได้เบิ่งบ่พี่น้อง ได้เบิ่งคลิปนี้บ่ นี่แหละอาชีพศิลปิน อาชีพคนสิรวยมันเป็นจั่งซี้ล่ะ นอนนำทางตั๊วครับ งานเพิ่นหลายเด้ครับช่วงนี้ งานของทางโตเกียวมิวสิกก็หลายครับ งานรออีกเยอะมาก อัปเดตงานล่าสุดนะครับของโตเกียวมิวสิกเนาะพี่น้องเนาะ ค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกได้อัปเดตงานแล้วนะครับ นี่ 5 ชั่วโมงที่แล้วนี่ ตื่นเต้นจัง พิเศษวันนี้เจ้าภาพรีเควสรับเชิญน้องยูริ บนเวทีงานบุญบั้งไฟ วัดบ้านไผ่ ตำบลไผ่ อำเภอราษีไศลนะครับผม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ รับเชิญน้องยูริด้วย และกับบุญบั้งไฟค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกนะครับ X กับบ้านนางามพรุ่งนี้เริ่มแห่ช่วงบ่ายเป็นต้นไป การแสดงทั้งวันยันค่ำในกลุ่ม EP 13 ครับอ๋อมืออื่นเพิ่นปิด EP 13บ่ นี่นะครับเป็นกลุ่มปิด หรือว่าวันไหนเหรอ พรุ่งนี้ EP วันที่ 12 พฤษภาคมนะครับ เป็นไลฟ์สด EP 13 นะครับ กลุ่มปิดนะพี่น้องเนาะอย่าลืมเข้าไปซื้อบัตรซื้อตั๋วนะครับ พรุ่งนี้เนาะ อู้สุด สวยอู้อยากเห็นประเทศขบวนแห่ ขบวนแห่บุญบั้งไฟพี่น้องครับ รับรองม่วนแน่นอนพี่น้องอย่าลืมเข้าไป ซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้ากลุ่มปิดเพิ่นเด้อครับ แล้วล่าสุดนะครับ เห็นทางค่ายเพลงโตเกียวมิวสิกเนาะได้ลง คลิปน้องคอปเตอร์บอกว่าน้องคอปเตอร์เร็วๆนี้จะได้รับการศึกษาและเข้าเรียนห้องพิเศษเฉพาะทางแล้ว บอสจัดที่เรียนให้ชัดเจน
เออ
พอรู้
วันนี้ชุดเป็นยังไงบ้างคอปเตอร์
หล่อมากใครซื้อให้
ขอบคุณแม่ๆนะครับ
ใครไปซื้อให้
แม่อะไรมาอะไรคุณพ่อบิ๊ก
เอาไหม
เอาอีกรอบนึงให้โอกาสอีกรอบนึง
ใครไปซื้อให้
แม่มาเดี่ยวครับ
เดี๋ยวสวยไหม
แต่มาเดี่ยวสุดสวย
อันนั้นในคอยเราไปอีกซิเป็นยังไงวันนี้ลุคแบบของน้องคอปเตอร์เป็นยังไง ตาดูคนจะไปโรงเรียนโอ้แม่ ไปร้องเพลง
ปรับลุคใหม่เป็นเกาหลีเกาใจดวงเท้าสีแดงรองเท้าคู่อะไรนะ
รองเท้าใหม่เหรอโอ้โห เป็นดูดีได้หรอ
รอเด้อ
ไอ้ไม่เข็มขัดบอลใส่เข็มขัดบอล อ๋อเข็มขัด เป็นยังไงบ้างพี่อาร์มกับการแบบว่าแต่งน้องคอปเตอร์ทุกวันนี้
โอ้ทุกวันนี้คือเริ่มพูดง่ายแล้วนะคะน้องก็เริ่มดูแลตัวเองฉีดน้ำหอมอาบน้ำ
เรียนเขาว่าอาบน้ำแต่เธอคือหัวเปียกแบบออกจากห้องน้ำเลย ออกจากห้องน้ำเลยพี่น้ำเป็นไงบ้างคะทำผมให้น้องคอปเตอร์
ดีขึ้นค่ะ ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วรู้จัก ปรับตัวนะคะ
จากตอนแรกเป็นยังไงจากตอนแรกเป็นยังไง
จากตอนแรก ตอนเห็นค่ะ
โอเคครับพี่น้องอ่ะตอนนี้น้องคอปเตอร์ก็จะได้รับการศึกษาและเข้าเรียนนะครับ ในห้องพิเศษเฉพาะทางแล้วนะคำว่าเฉพาะทางนี่คือจะเรียนร้องเพลงหรือว่ายังไง อะไรยังไงเอามารอฟังกันเนาะพี่น้องเนาะมารอตามข่าวนี้กันนะครับ ทุกคนน่ารักมากดูแลน้องดี บุญกุศลนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความเจริญ ขอบคุณมะเดี่ยวนะครับ ปรับลุคให้น้อง หล่อเลยค่ะแบบนี้อุ้ยหล่อเนาะเมื่อกี้เนาะลุคเมื่อกี้คือหล่อมากเลยนะ ดูดีทั้งคนใส่และเสื้อผ้าขอบคุณทีมงานทุกท่านที่ปรับลุคให้น้องนะครับ แต่น้องก็นิ่งขึ้นเยอะเนาะแล้วน้องก็พูดง่ายขึ้นเยอะเนาะ นี่แหละเขาเรียกว่าพัฒนาการพี่น้องครับพัฒนาการของน้องนะครับที่ น้องเก่งขึ้นในหลาย ๆ ด้านเลยนะ น้องคอปเตอร์ปรับตัวน่ารักขึ้นมาก เยี่ยมเลย พ่อพ่อแม่แม่ทุกคนดูแลน้องดีมากเลยค่ะ จากวันนั้นถึงวันนี้น้องเปลี่ยนแปลงไปเยอะมาก เปลี่ยนไปในทางที่ดี หน้าตาเกลี้ยงเกลาพูดจาดีขึ้นนิ่งขึ้น ทุกอย่างมองเห็นด้วยสายตา น้องพัฒนาขึ้นจริง ๆ ขอบคุณบอสที่ให้โอกาส ขอบคุณพี่ๆในองค์กรที่เข้าใจสภาวะที่น้องเป็น แม้จะเจอดราม่ามามากมาย แต่ก็ทำให้น้องรู้สึกว่าน้องไม่ได้อยู่เพียงลำพังขอบคุณจริง ๆ ค่ะ สงสารน้องค่ะ อย่าไปทัวร์ลงน้อง เพื่อลดความสามารถของน้องเลย ให้กำลังใจกันดีกว่า สีหน้าดูสีหน้าอายุน้อง ต้องแบกรับความรู้สึก ของ FC ด้านมืดบอดแม่นอยู่พี่น้องครับ พ่อผู้ใหญ่บ้านดูแลดูดีมาก ช่วยเหลือสังคมและคนอื่นตลอด ใครเดือดร้อนมาขอความช่วยเหลือ เขาจะช่วย เขาช่วยได้เขาก็ช่วย น้องคอปเตอร์ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทั้ง ดึงทั้งดันช่วยเหลือทุกอย่าง ใครจะพูดอะไรเขาฟังนะ แล้วเขาเอามาปรับปรุงในทางที่ดี ขอให้บุญกุศลกลับมาร้อยเท่าพันเท่าเด้อผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ โอ้แต่น้องคอปเตอร์วันนี้รู้สึกว่าดูสดใสรู้สึก ดูจากสีหน้าเนาะสีหน้าท่าทางคำบอกของน้องน้องแบบ น้องนิ่งขึ้นแล้วน้องก็ อ่ะต้องพี่น้องให้เบิ่งใหม่
ป๊าดวันนี้ปรับลุคใหม่ของคอปเตอร์บอลู
ไปเรียนกับขอให้บักลาประสบความสำเร็จนะครับผมใน
วันนี้ชุด วันนี้ชุดเป็นยังไงบ้างคอปเตอร์
อาชีพในสายงานที่น้องเลือกเนาะแล้วก็ขอให้เรียนเก่งๆนะครับตั้งใจเรียนเนาะล่ะเนาะ อนาคตยังอีกยาวไกลเลยล่ะ
แม่อะไรฟังอะไร คุณพ่อบิ๊ก
น่ารักจัง
เอาอีกรอบหนึ่งตั้งไกลอีกรอบหนึ่ง
ใครไปซื้อให้
แม่มะเดี่ยวครับ
เออ ไม่เดี๋ยวสวยไหม
แล้วมะเดี่ยวสุดสวยมาก
อันนั้นในถอยหลังไปอีกสิเป็นยังไงวันนี้ลุคแบบของน้องคอปเตอร์เป็นยังไง ป๊าดลุคคนสิไปโรงเรียนโอ้แม่
ๆโอ้
ไปร้องเพลง
เดี๋ยวลองเพลง
ปรับลุคใหม่ให้เป็นเกาหลีเกาใจรองเท้าสีไหนรองเท้าคู่อะไรนะ
รองเท้าใหม่เหรอโอ้ โห มันดูดีได้หลักคุณ
นี่แหละครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้น้องคอปเตอร์นะพี่น้องเนาะที่ผ่านมาอาจจะเจอดราม่ามาบ้างนะครับเป็นกำลังใจให้น้องน้องจะได้เขารับการศึกษาเขาเรียนแล้ว ห้องพิเศษเฉพาะทาง เนาะ บอสจัดที่เรียนให้ชัดเจนนะครับผม ก็ขอให้น้องตั้งใจเรียน เรียนเก่งๆ นะครับ แล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในอาชีพการงาน และก็ในสายงานในด้านการเป็นศิลปินที่น้องชื่นชอบ และก็ขอให้ความฝันของน้องประสบความสำเร็จนะครับผม เชื่อว่าทาง FC แฟนคลับทางของทางโตเกียวมิวสิก FC แฟนคลับของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ FC แฟนคลับของน้องคอปเตอร์เอง เป็นกำลังใจให้น้องคอปเตอร์อยู่นะครับผม และก็ขอให้ทางค่ายโตเกียวมิวสิกดังๆ ปังๆ แบบนี้ตลอดไป ขอให้มีงานเข้ามาหลายๆ นะครับผม ขอให้งานล้นตลอดทั้งปีนะครับ ขอให้ได้มาลัยหลายๆ พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ สำหรับมื้อนี้บ่าวโจ้ดีไซน์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ